นี้กางเกงตัวนี้เอวเท่าไหร่ สามสิบสอง
นิ้ว นิ้ว
อืม
อ่า
เอวตัวนี้สามสิบสองนะ
สามสิบสอง
สามสิบสองแล้วก็หารสองก็ได้สิบหก
จ้ะ
หารสองทุกครั้งเพราะเรามีกี่มีสองขอบ แล้วก็บวกทิ้งไว้ ห้านิ้วครึ่ง อืมจะได้แต่งเต็มที่ห้านิ้วครึ่งนะ คือเอวหารสองบวกห้าครึ่งไว้ก่อนทุกครั้งอืม เสร็จแล้วทีนี้ก็แต่งโค้งไว้เราไม่เอาเราจะแต่งของเราใหม่สมมติว่าผ้าเรา ตรงอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เราหาความยาวขอบได้แล้วเราก็พับขึ้น แบ่งครึ่ง เพื่อจะแต่งโค้ง ประมาณสัก ห้าขีดไว้ มันจะเป็นลักษณะนี้ เวลาเราทำโครงสร้างตัวนี้เราตีให้เป็นรูปแบบนี้ก่อน
ค่ะ
อ่า แต่ถ้าเราตัดเลยมันจะเป็นแหลมตรงนี้เราก็แต่งอืม
แต่ง
แต่งให้มันเกินไปให้มันนี้ ลบมุมแหลมไป อ่าเสร็จแล้วก็ ตัดแต่งก่อนว่าสวยไหมเราถึงจะทำต่อนะ ตัดทิ้งให้เส้นหายหมดเลยอย่าเอาเส้นไว้เพราะมันจะหลอกตา อืม นะมันเรียบเราก็ตรวจเช็คก่อนเนี่ย ถ้าเราแต่งโค้งมันนะถ้ามันเป็นคลื่นๆเป็นอะไรก็ลบ แต่งให้สวยก่อนถึงจะวัดขอบว่าเราจะ ใช้งานได้ไหมต้องต้อง แต่งให้สวยก่อน
ค่ะ
พยายามตรงนี้เราดินสอบ่อยๆเวลาขีดขอบที่เส้นบางๆใช้ดินสอแหลมๆเนี่ย อ่าใช้เรามาตรฐานเรานิ้วสามขีดแล้วก็วางลักษณะนี้นิ้วสามขีด เราจะไม่ใช้ไม้โค้งนะถ้าไม้โค้งมันจะ ไม่ไม่มันจะบังคับลำบากเราก็ค่อยขีด
อืม
ขีดเบาๆ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเรา ได้ขอบเราต้องเผื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้ว อ่า เราก็ฝึกตัดแบบไม่ต้องขีดเส้น
โอ้
อ่าฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็จะสามารถตัดได้
<laughs>
ถ้าขีดเส้นบางทีออกมาแล้วมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ตัดให้มันเป็นธรรมชาติไปมันก็จะโค้งโค้งโค้ง ตามมาไป พยายามจะให้เป็นคลื่นอย่างนี้ก็ได้แล้วหนึ่งขอบ ถ้าเราเทียบเคียงเราตัดถ้ามันใกล้เคียงกันก็แสดงว่าเราก็ ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรก็สามารถที่จะทำต่อไปได้เลยถ้าเกิดตัดไปแล้วไม่ตรงมันต้องแต่งให้สวยก่อน อันที่สองเพราะกางเกงต้องมีสองขอบ
นิ้วสามขีด
นิ้วสองขีดนิ้วสามแปด
นิ้วสามขีดหรือนิ้วสามแปด กางเกงตัวนี้ต้องมีสองขอบซ้ายขวา
กางเกง ชายทั่วไปก็เป็นมีสองขอบ อ่าเมื่อกี้เราตัดเผื่อไว้ห้านิ้วครึ่งแต่เวลาเราตัดแต่งเราก็แต่งให้มันพอดีพอดีอย่าไปเอาไว้เยอะมันจะเปลืองผ้าตัวโน้น
จะเปลืองผ้าเย็บนี้
อ่า เราก็เผื่อแค่ห้านิ้วเต็มๆเกินไหมเราไม่เป็นไรให้เกินไว้ก่อนเราก็แต่งออกได้เอวให้แน่นอนนะสามสิบสองนะ
ค่ะ
หารสองแล้วให้เหลือห้านิ้วส่วนที่เกินแล้วก็เล็มออกไป
นิ้ว ตัดออกไป